สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสุขภาพจิตน่ารู้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ดิฉันสุจิราโลหะทัศน์ รับหน้าที่ในการดำเนินรายการค่ะ รายการสุขภาพจิตน่ารู้เราพบกันเป็นประจำทุกวันอังคารนะคะ โดยในสัปดาห์แรกของเดือนค่ะ เราจะได้พบกับนายแพทย์ธนูชาติธนานนท์ ท่านเป็นนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นกรรมการของสมาคมสุขภาพจิตแห่งประเทศไทย ที่จะมาพูดคุยในประเด็นที่น่าสนใจ วันนี้ค่ะ เอ่อ หัวข้อที่นายแพทย์ธนูหรือว่าคุณหมอธนูจะพูดคุยให้ความรู้กับเราจะเป็นการมีส่วนร่วมของครอบครัวและชุมชนในการดูแลผู้ป่วยจิตเวช ตอนนี้คุณหมอธนูอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณสุจิราครับสวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ค่ะคุณหมอคะ คือเรามักจะเห็นที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามข่าวตามโซเชียลมีเดียต่างๆ เรามักจะเห็นผู้ที่ อ่า ผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยจิตเวชที่อาจจะบางครั้งเนี่ย เอ่อ พอออกมาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอเข้าสู่สังคมก็อาจจะมีปัญหาหรือใดๆก็แล้วแต่เกิดขึ้น ทีนี้อยากจะให้คุณหมออะค่ะ ให้ความรู้ให้ทัศนะ ให้ข้อแนะนำว่าบทบาทของครอบครัวในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชจริงๆแล้วเนี่ย ครอบครัวเนี่ยมีบทบาทยังไง แล้วควรที่จะต้องปฏิบัติอย่างไร ถ้าเกิดว่ามีผู้ป่วยจิตเวชอยู่ในครอบครัวของเราเชิญค่ะคุณหมอ
ครับขอบคุณครับครับก็เป็นเป็นคำถามที่ที่เป็นปัญหาอยู่จริงๆครับนะที่เราพบอยู่ในขณะนี้ในการดูแลผู้ป่วยจิตเวช เพราะว่าผู้ป่วยจิตเวช <coughs> ขอโทษ
ค่ะ
คงจะไม่ได้หมายความว่าเมื่อได้เขาได้ไปพบจิตแพทย์แล้วหรือว่าเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลทางจิตเวชแล้วเนี่ย เขาจะหายขาดแล้วก็จะกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติทางบ้านเสมอไปนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ยังไงก็ตามอันนั้นก็คือเป้าหมายของเราของการดูแลผู้ป่วยจิตเวชอยู่แล้วคือให้เขากลับมามี ชีวิตได้ เหมือนปกติหรือใกล้เคียงปกติให้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
แต่การที่จะทำอย่างนั้นได้เนี่ยการดูแลรักษาโดยผู้เชี่ยวชาญโดยโรงพยาบาลจิตเวชหรืออะไรก็คงเป็นเป็นส่วนหนึ่ง ก็คงจะต้องอาศัยหลังจากนั้นแล้วนะครับหรือว่าก็คงต้องเป็นความร่วมมือ ระหว่างผู้เชี่ยวชาญทางจิตเวชกับทางครอบครัวหรือกับทางชุมชนหรือแม้แต่กับสังคมในภาพใหญ่ด้วยนะครับที่จะต้องเข้ามาร่วมมือดูแลในปัญหาที่มันยัง
ค่ะ
ค้างค้างที่จำเป็นจะต้องแก้ไขร่วมกันอยู่ต่อไปครับ
อืม ค่ะ เอ่อ แล้วคุณ แล้วคุณหมอคะ ถ้าเกิดว่าในครอบครัวของหลาย
ครับ
ๆ ครอบครัวเนี่ย ดิฉันเชื่อว่าผู้ที่กำลังติดตามรับฟังรายการของเราอยู่เนี่ย แน่นอนว่าในครอบครัวของเขาอาจจะมีผู้ป่วยจิตเวชอยู่หรือ
ครับครับ
ตอนเนี้ยกำลังไม่รู้ว่าจะต้องดูแลยังไง แล้วไม่รู้ว่าตัวเองอะบทบาทในการเป็นคนในครอบครัวเนี่ย เอ่อ จะต้องทำยังไงบ้าง สิ่งที่ครอบครัวจะต้องปฏิบัติ แล้วก็ดำเนินการหากว่ามีสมาชิกเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชยังไงคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การพบแพทย์ การดูแลเรื่อง คือหลาย ๆ ครั้งเราพบว่า พอมาสืบสาวราวเรื่องว่า เอ๊ะ ทำไมมีผู้ป่วยจิตเวชได้ออกมาข้างนอก แล้วอาจจะมีเรื่องราวต่าง ๆ เกิดขึ้น บางทีเราดูข่าว โอ้ ไม่ได้ทานยา ไม่ได้กินยาต่อเนื่อง อย่างเงี้ยค่ะ เออ และทีนี้คนในครอบครัวเนี่ยจะต้องดำเนินการยังไงบ้างคะ คุณหมอมีข้อแนะนำถึงครอบครัวยังไงบ้าง เชิญค่ะ
ครับครับก็บท <coughs> บทบาทอันแรกของครอบครัวนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยครอบครัวที่มีผู้ป่วยจิตเวชก็คงจะ ผมว่าตัวทุกครอบครัวก็คงตระหนักอยู่แล้วนะครับว่าการมีผู้ป่วยจิตเวชอยู่ในครอบครัวเนี่ยมันก็เป็นภาระที่ที่หนักสำหรับครอบครัวนะครับในการที่จะ ใช้ชีวิตในการที่จะดูแลหรือการที่จะช่วยเหลือเขานะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็คงเป็นต้องยอมรับว่ามันก็คงเป็นหน้าที่ในฐานะที่เป็นสมาชิกครอบครัวมันก็คงหนีไม่พ้น ครอบครัวก็คงจะต้อง ยอมรับในในความรับผิดชอบในการที่จะต้องดูแลคนที่ที่ป่วยทางจิตเวชนะครับให้การ <coughs> งั้นการดูแลนี้นะครับอันแรกเลยก็ ก็คือเขาควรจะต้องดูแลว่าให้ผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยถึงบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มเป็นและไม่เคยได้รับการตรวจรักษาเลยก็ต้องให้เขาไปได้รับการตรวจรักษาตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ช่วยติดตามดูแล เขาตามคำคำแนะนำที่ได้จากผู้เชี่ยวชาญหรือทาง ทางจิตเวชหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ ในกรณีที่เผื่อว่าเป็นผู้ป่วยเก่าที่เคยได้รับการรักษาและรู้อยู่แล้วว่าเขามีปัญหาตรงนี้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่ได้รับการรักษาแล้วออกจาก ออกหลังจากที่พบแพทย์แล้วหรือแม้แต่หลังจากที่ ออกจาก โรงพยาบาลแล้วนะครับกลับมาอยู่บ้านนะครับครอบครัวก็คงจะต้องคอยติดตามดูแลอาการแล้วก็ให้แล้วก็มั่นใจว่าเขาได้รับการรักษาต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอและก็เหมาะสมครับเช่นว่าดูแลในเรื่องของ
อืม
ของการกินยาดูแลในเรื่องของการนัดไปพบหมอเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วหมอก็จะมีมีการนัดผู้ป่วยเป็นระยะระยะว่าให้ไปหาเพื่อที่ว่าตรวจเช็คอาการปรับยาหรือว่าดูแล ปัญหาอะไรต่างๆที่ที่ยังเหลืออยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่ครอบครัวควรจะต้องใส่ใจช่วยดูแลตรงนี้ด้วยนะครับพาเขาไป
ค่ะ
ไปพบให้ได้รับการรักษาให้สม่ำเสมอแล้วก็เมื่อได้รับยาหรือว่าได้รับคำแนะนำในการ ในเรื่องการดูแลรักษาอะไรก็ ควรจะใส่ใจพยายามทำให้ให้ตามคำแนะนำของ ของแพทย์รวมทั้งรวบรวมปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะที่อยู่บ้านเช่นว่าผู้ป่วยไม่ยอมกินยาบ้างกินยาไม่ตรงเวลาบ้าง และกินยาไม่สม่ำเสมอบ้างหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ในการพบ เพราะฉะนั้นในการพบแพทย์ครั้งต่อไปก็จะได้ไปรายงานไปแจ้งให้นำปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปเล่าให้ให้คุณหมอทราบเพื่อคุณหมอจะได้หาทางแก้ไขอันนี้ต่อไปนะครับ เพราะว่าบางทีเราถ้าเราจะไป หวัง ให้ผู้ป่วยเป็นคนไปพูดเรื่องต่างๆบางเรื่องเนี่ยผู้ป่วยอาจจะไม่ไม่ตระหนักหรือมองไม่เห็นว่ามันเป็นปัญหาก็อาจจะไม่ได้เล่าให้หมอฟังว่าตอนอยู่บ้านมันมีปัญหาอะไรที่ทำไมก็ถึงไม่ยอมกินยาหรือกินยาไม่สม่ำเสมอบางทีผู้ป่วยจะมีปัญมีมี ความมีเหตุผลของตัวเองซึ่งเราก็คงต้องรับฟังแล้วก็ต้องช่วยเขาในการที่จะช่วยอธิบายให้ให้คุณหมอเข้าใจเพื่อเพื่อจะได้ ดูปรับการรักษาการดูแลให้สม่ำเสมอขึ้นนะครับอันนั้น แล้วนอกจากนั้นแล้วอีกอันหนึ่งก็คือครอบครัวนี้คงจะต้องเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นพื้นที่ต้องสร้างตัวเองเหมือนเป็นพื้นที่ที่มั่นคงและก็ปลอดภัยให้แก่ผู้ป่วย นะครับปลอดภัยตรงจุดนี้นี่อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าจะมีใครเข้ามาทำลายหรืออะไรแต่ว่าปลอดภัยในแง่ของความรู้สึกของผู้ป่วยว่าอยู่แล้วมันรู้สึกมีความ รู้สึกสบายใจรู้สึกเหมือนไม่ไม่ได้ มีมีคนเข้าใจไม่มีใคร มาคุกคามหรือว่า ปฏิบัติต่อเขาอย่างที่ทำให้เขารู้สึก เครียดมากขึ้นหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นบทบาทหน้าที่ของของ ครอบครัวเท่าที่คิดว่า ที่คิดว่าควรจะครอบครัวควรจะมีครับ
ค่ะ คุณหมอคะ แล้วตลอด เอ่อ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตอนช่วงที่คุณหมอเนี่ยค่ะได้ดูแลคนไข้ ได้ให้คำปรึกษา ทีนี้ เอ่อ ปัญหาหรืออุปสรรคของการดูแลผู้ป่วยจิตเวชที่คุณหมอคิดว่า
ครับ
เอ่อ การดูแลผู้ป่วยจิตเวชในครอบครัว คือมันมีอะไรที่เป็นสาเหตุหลัก หรือมีจุดไหนที่เป็นปัจจัยไหมที่
อ๋อ ครับครับ
เอ๊ะ ทำไม เอ่อ ที่เราพูดกันว่าครอบครัวควรมีบทบาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่หลายครั้งเรามักพบว่ามัน
ครับครับ
มันจะมีปัญหา เอ่อที่ว่าครอบครัวเนี่ยอาจจะ
ครับ
อาจจะเรียกว่าอะไรอะ ยังไม่ทราบบทบาทของตัวเองหรือสิ่งที่ควรทำอะค่ะ
ครับ ครับ
มันมีปัจจัยเพราะอะไรอะคะ
เออครับมันก็คงมีปัญหาหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
จริงๆเราก็เอ่อคิดว่าเอ่อเรื่องครอบครัวนี่นะครับความพร้อมของครอบครัวในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยในแต่ละครอบครัวก็อาจจะมีไม่เท่ากัน บางครอบครัวก็มีความพร้อมมากไม่ไม่ว่าจะเป็นด้านคุณภาพของคนที่อยู่ร่วมกันในครอบครัวเรื่องของเศรษฐานะ
อืมค่ะ
หรือว่ารวมทั้งแม้แต่ในเรื่องของความรู้ความเข้าใจในปัญหาจิตเวชนะครับนั้นในครอบครัวที่มีความพร้อมอย่างนี้ก็อาจจะสามารถแก้ไขหรือว่าดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยจิตเวชได้ได้ถูกต้องเหมาะสมทำให้ คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยอาจจะสามารถกลับฟื้นได้ได้ได้ดีแล้วก็ได้ได้อย่างมีคุณภาพได้นะครับ แต่ว่าบางครอบครัวนะครับก็ อาจจะเรียกว่าเหมือนเป็นอาจจะมีปัญหาข้อค่อนข้างจะอ่อนด้อยหรือว่าเรียกว่าเป็นครอบครัวที่อ่อนแอ ขาดความขาดความสามารถที่จำเป็นในการที่จะดูแลผู้ป่วยเช่นว่าอาจจะเป็นเรื่องของคุณภาพของคนที่ที่อยู่ด้วยกันในครอบครัวหรือว่าเรื่องของเศรษฐานะที่มันมันยากลำบากนะครับอะไรต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของความรู้ความเข้าใจในปัญหาจิตเวชของคนอื่นๆในครอบครัวก็อาจจะไม่ถูกต้องหรือมีไม่เพียงพอนะครับทำให้การ การที่จะปฏิบัติต่อผู้ป่วยก็เลยมีปัญหา แล้วก็เคยเจออย่างเช่นว่าบางครอบครัวเนี่ยนะครับก็มีแต่คุณแม่แก่ๆ
ค่ะ
มากแล้วจนกระทั่งตัวเองก็จะดูแลตัวเองไม่ไหวอยู่แล้วแต่ก็มีลูกซึ่งป่วยจิตเวช เพราะฉะนั้นเวลาทำให้แกก็เลยเอ่อ
อืม
อยากก็รักก็ห่วงลูกแต่ว่าก็ไม่รู้จะทำอะไรได้อะไรได้มากเพราะตัวเองก็จะพึ่งตัวเองไม่ค่อยไหวอยู่แล้วนะแล้วเวลาผู้ป่วยจิตเวชบางครั้งเวลามีอาการเหล่านี้นะครับก็อาจจะไม่ไม่ตอบสนองต่อคำแนะนำหรือว่าต่อ ต่อ พฤติกรรมของที่หวังดีของคุณแม่นะครับอะไรต่างๆ หรือว่าบางครอบครัวนะครับบางทีตัวคุณพ่อซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ป่วยซะเอง
ค่ะ
ทำให้ภรรยาซึ่งบางทีก็ไม่มีรายได้หรือมีรายได้น้อยแล้วก็มีลูกซึ่งก็ยัง
อืม
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับทำให้
ค่ะ
การที่จะครอบครัวที่แบบนี้ที่จะเข้ามาดูผู้ป่วยจิตเวชนะครับมันก็คงจะมีปัญหาแน่นอนนะครับอันนี้ครับที่ปัญหาที่พบอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็ครับ ก็อันนี้ก็คงขอเติมไปเลยแล้วกันนะครับเมื่อมีปัญหาเหล่านี้นะครับของครอบครัวเนี่ยนะครับก็ในฐานะของผู้เชี่ยวชาญผมก็คิดว่าอันแรกเลย ก็คงจะอยากจะ เสนอแนะว่าครอบครัวคงจะต้องตื่นตัวในการ ในการที่จะจัดการกับปัญหาแล้วก็
ค่ะ
ของ ผู้ป่วยจิตเวชที่อยู่ในครอบครัวตัวเองรวมไอ้การจัดการนี้รวมทั้งในการเสาะแสวงหาแหล่งข้อมูลหรือว่าแหล่งที่ช่วยเหลือ ที่ เป็นไปได้นะครับในกรณีถ้ามีความจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือเนี่ยนะครับเช่นว่าอยู่ในชุมชนนี้มันมีโรงพยาบาลที่ไหนมีมีหน่วยบริการทางจิตหรือว่ามีองค์กรอะไรต่ออะไรต่างๆที่พอจะช่วยเหลือได้ในยามที่จำเป็นที่จะต้องต้องขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆเหล่านี้หาข้อมูลต่างๆพวกนี้เอาไว้นะครับเมื่อเวลาจำเป็นแล้วเราจะได้ติดต่อประสานขอให้ให้หรือว่านำผู้ป่วยเข้าไปรับบริการที่นั่นได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็คือ ครอบครัวเองนะครับก็คงต้อง แสวงหาและก็แก้ไขปัญหาแต่เนิ่นๆนะครับเวลาเพราะบางครั้งบางที เช่นว่าเรื่องของจิตเวชเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็ แรกๆอาการในช่วงแรกๆของการป่วยเนี่ยก็อาจจะยังมีอาการอะไรไม่มากนะครับอาจจะมีลักษณะเคร่งเครียดหรือแยกตัวเองเปลี่ยนแปลงไปซึ่งบางที ทางทางครอบครัวเองก็อาจจะ ไม่ตระหนักถึงถึงความสำคัญอันนี้แล้วก็ปล่อยจนกระทั่งอาการเป็นมากจนกระทั่งควบคุมยากหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าครอบครัวได้สังเกต ว่าสมาชิกของตัวเองมีอาการเปลี่ยนแปลงไปจะเป็นจิตเวชหรือไม่เป็นจิตเวชก็ก็คงยังบอกไม่ได้ในขณะนั้นแต่ว่าเมื่อเห็นเขาเปลี่ยนแปลงก็น่าจะต้องขวนขวายนำเข้าไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่ เนิ่นๆนะครับเผื่อว่าในกรณีถ้ามันเป็นปัญหาจิตเวชจริงแล้วก็ได้รับได้ มีโอกาสพบผู้เชี่ยวชาญได้รับคำแนะนำได้รับการแก้ไขแต่ต้นมันก็อาจมันก็จะโอกาสที่จะแก้ปัญหาหรือว่าให้หายเป็นปกติมันก็จะมากขึ้น แต่ถ้าปล่อยจนอาการมันรุนแรงขึ้นหรือเรื้อรังเป็นมาตั้งมีอาการแบบเหมือนค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่าเป็นมานานจนกระทั่งเอ่อ เอ่อ เมื่อไปพบผู้เชี่ยวชาญมันก็การที่จะแก้ไขสิ่งที่มันเรื้อรังมันนานๆนี่มันก็จะยากโอกาสที่จะ ช่วยเหลือให้หาย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเพียงพอนี่มันก็จะยากขึ้นนะครับ ก็ ครับก็อันนี้ก็เป็นเป็นอยากจะเสนอแนะในในสองสองหัวข้อนี้ครับกับครอบครัวต่างๆที่มีปัญหานะครับ
ค่ะคุณหมอ เอ่อเราเราพอเข้า
ครับ
เรา เราเข้าใจในส่วนของการที่ เอ่อ บทบาทของครอบครัวแล้ว แล้วก็เป็นบทบาท แล้วก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะถ้าเกิดในบ้านของเรามีผู้ป่วยจิตเวชในการปฏิบัติในการที่จะต้องติดตามในการดูแลอันเนี้ยก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษเลย แต่ทีนี้คุณหมอคะ อย่างเมื่อสักครู่เนี้ยที่คุณหมอได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็เล่าว่าจริงๆเนี่ยคือก็จะลำบากกับบางครอบครัวที่อาจจะเรื่องของความพร้อม อาจจะด้วยเรื่องสถานะทางเศรษฐกิจต่างๆ หรือในบางครอบครัวที่มีแต่ผู้สูงอายุอะนะคะ ที่มีผู้สูงอายุแล้วก็มี
ครับ
เอ่อ ผู้ป่วยติดเตียงบ้าง แล้วก็มีผู้ป่วยจิตเวชอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ บางทีการจะเข้าไปดูแลเอาใจใส่หรือการที่จะติดตามต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะลำบากอะนะคะ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าสังคมไทยยังมีอย่างแบบนี้อยู่
ครับครับ
จำนวนไม่น้อยเลย ทีนี้ อาจจะต้อง เอ่อ ให้บทบาทของสังคม หรือบทบาทของหน่วยงานหรือผู้ที่อยู่ในชุมชน
ของชุมชนครับ
ผู้ใหญ่บ้าน หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือที่เรียกรวมๆว่าสังคมอาจจะต้องมีบทบาทมากขึ้นในการที่เข้าไปช่วยเหลือตรงนี้ คุณหมอมีข้อแนะนำหรือข้อคิดเห็นยังไงในประเด็นนี้เชิญค่ะ
ครับ ครับ ผมว่าอันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ที่จำเป็นนะครับแล้วก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเพราะว่าการแก้ปัญหาถ้าจะให้มัน ได้ดีเนี่ยมันก็คงจะต้องทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ครอบคลุม นะครับนั้นในกรณีถ้าเผื่อว่า ในครอบครัวที่เขามีศักยภาพนี้อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เขาก็คงจะขวนขวาย
ค่ะ
ดูแลช่วยเหลือกันเองได้ตามสมควรแต่ครอบครัวที่ โชคร้าย ไม่ไม่ไม่คุณขาดอาจจะขาดคุณภาพด้วยด้วยปัญหาอะไรต่างๆไม่สามารถดูแล ผู้ป่วยจิตเวชในในครอบครัวตัวเองได้ก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของของชุมชน ชุมชนในที่นี้ผมก็มองดูตั้งแต่ว่าอาจจะหมายถึงเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ชิดกันบ้านหลังใกล้ๆเคียงกันหรือในละแวกเดียวกัน
ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นบางทีในในหมู่บ้านในกรณีถ้าเป็นบ้านจัดสรรหรือว่าแม้แต่ใน ใน อาคารชุดใหญ่ๆอะไรก็แล้วแต่ที่ ที่อยู่กันเป็นอาคารชุดสมัยนี้ปัจจุบันนะครับในกรุงเทพเราก็คงเห็น นะครับอันนี้ก็คงจะต้อง เข้ามาช่วยเหลืออันนี้จะช่วยเหลือก็คือ คนที่อยู่ในในชุมชนในลักษณะดังกล่าวเนี่ยนะครับคงจะต้อง น่าจะต้อง ตระหนักว่า มันเป็น บทบาทที่ควรจะมีก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือสนับสนุน ครอบครัวที่มีผู้ป่วยจิตเวชและก็ผู้ป่วยที่และครอบครัวที่ไม่สามารถดูแล ญาติของตัวเองที่ป่วยได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ในการช่วยเหลือของของชุมชนสังคมเนี่ยนะครับก็เช่นว่าการ พา ผู้ป่วย ช่วยครอบครัวนั้นในการนำพาผู้ป่วยจิตเวชนะไปไปพบผู้เชี่ยวชาญเพื่อได้รับการตรวจวินิจฉัยเพราะว่าบางทีอย่างเช่นว่าผู้ป่วยจิตเวชบางรายป่วยญาติอยากจะพาไปหาหมอไปโรงพยาบาลแต่ผู้ป่วยไม่ยอมไป นะครับไม่เพราะนั้น ก็หรืออาจจะดื้อดึงหรือมีปัญหาอาจจะเรื่องในเรื่องของการเดินทางความไม่สะดวกในเรื่องการเดินทางเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆอีกหลายๆอย่างนะครับสรุปก็คือทำให้ไม่สามารถไปหา ไปรับการตรวจวินิจฉัยอะไรได้อย่างเหมาะสมอันนี้ก็บางทีก็ อาจจะต้องเป็นหน้าที่ของถ้าชุมชนทราบว่ามีปัญหานี้เกิดขึ้นในในครอบครัวหนึ่งครอบครัวใดในชุมชนของตัวเองถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ขอให้ช่วยเข้ามาช่วยเหลือดูแลนะครับว่าในการที่จะช่วยครอบครัวนั้นให้พาผู้ป่วยไปรับการตรวจวินิจฉัยโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ได้รับการรักษาที่เหมาะสมด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้อย่างที่คุณหมอได้ได้กล่าวมาดิฉันคิดว่าสำคัญมากๆในการที่อย่างเพื่อนบ้านบ้านใกล้เคียงถ้าเกิดว่ารู้บ้านนี้อ่ะเราอยู่เราอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็รู้ว่ามีผู้ป่วยผู้ป่วยจิตเวชแน่นอนนะคะว่าการที่อยู่ร่วมกันในชุมชนอยู่ร่วมกันในหมู่บ้านอย่างเงี้ยเป็นต้นเอ่อช่วยกันดูแลหรือบางทีถ้าเรารู้ว่าสถานะหรือว่าข้อจำกัดของบ้านที่อาจจะมีผู้ป่วยจิตเวชยังไงอาจจะเอ่อถามไถ่หรือแจ้งผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเข้ามาดูแลในเบื้องต้นดูว่ามีความพร้อมหรือความไม่พร้อมอย่างไรก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชด้วยเพราะว่าเมื่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนสมมุติว่าผู้ป่วยจิตเวชจะมีทั้งที่อาจจะเอ่อก่อให้เกิดปัญหาหรือไม่ก่อให้เกิดปัญหาในชุมชนเองก็ตามอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็อาจจะเอ่อถ้าถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการดูแลหรือไม่ได้รับการรักษาเนี่ยนะคะก็อาจจะบางครั้งก็อาจจะทำให้
ก็ ครับ
สังคมนะคะหรือชุมชนโดยรอบเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบได้ทีนี้เนี่ยในส่วนเนี้ยเอ่อคุณหมอคะจาก
ครับ
ประสบการณ์ของของของคุณหมออะค่ะ เอ่อถ้าเกิดว่าง่ายที่สุดก็อาจจะเป็นผู้นำชุมชน
ครับ
ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อนบ้านใกล้หน่อยก็ก็ก็เพื่อนบ้านทีนี้วิธีการที่จะนำผู้ป่วยจิตเวชอะค่ะเข้าสู่การรักษาทีนี้ถ้าเป็นในเมืองอะอาจจะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าแต่ถ้าเป็นตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ครับ ครับ
การที่จะให้ผู้ป่วยได้เข้ารับ การดูแลกับคุณหมอเฉพาะทางแบบเนี้ยค่ะมันมีข้อจำกัดมากน้อยยังไงหรือคุณหมอคิดว่าอ๋อมันสามารถที่จะดำเนินการใดได้บ้างเพื่อจะช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ครับมันก็คงคง ขึ้นอยู่กับสภาพของของแต่ละชุมชนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างเช่นที่ว่าแต่หลักการใหญ่อันแรกเลยก็คือ เพื่อนบ้านหรือว่าคนในละแวกบ้านเมื่อรู้ปัญหานะครับแล้วก็รู้รู้ว่าครอบครัวนั้นไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาด้วยด้วยตัวของเขาเองได้นะครับถ้าเผื่อว่าพอมี พละกำลังหรือว่าที่จะช่วยเหลือกันได้โดยทางหนึ่งทางใดเช่นว่าในด้านของยานพาหนะหรือว่าในด้านของ วิธีการอื่นๆในการที่จะนำพาให้เขาไปพบแพทย์นะครับก็ควรจะ ถ้าช่วยกันได้ก็ดีนะครับเช่น
ค่ะ
แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือถ้าในกรณีถึง เช่นว่าถึงจะช่วยได้เพราะเช่นว่าชุมชนก็มีความพร้อมอยากจะช่วยอยากจะพาไปแต่ผู้ป่วยไม่ยอมไป นะครับด้วยอาการป่วยของเขาทำให้บางทีเขาไม่เขาไม่
ค่ะ
ไม่ตระหนักรู้ถึงถึงสิ่งที่ ปัญหาของตัวเขาเองนั้นเขาอาจจะปฏิเสธไม่ยอมไปแล้วก็การจะไปบังคับก็ไปก็อาจจะเกิดเรื่องอาจจะมีปัญหา
ค่ะ
อาจจะ เหมือนอะไรแม้แต่เกิดเกิด อันตรายขึ้นมาได้เกิดการต่อขัดขืนอะไรอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ในในเรื่องต่างๆเหล่านี้ถ้าเผื่อว่ามันเกิดคิดว่าไม่
ค่ะ
เอ่อมันก็มีที่ที่เขาเรียกว่าพรบสุขภาพจิตซึ่งได้ได้ได้ระบุเอาไว้ว่าในกรณีนี้นะครับก็ให้สามารถก็ให้ให้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ก็มีตั้งแต่อาจจะ กำนันผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งแม้แต่ตำรวจ อะไรต่างๆเหล่านี้ไปแจ้งให้ทราบว่ามันมีปัญหานี้อยู่แล้วว่าปัญหานี้เนี่ย บุคคลผู้นี้เนี่ยสมควรได้รับการพาตัวไป พบ ผู้เชี่ยวชาญหรือไปรับการตรวจวินิจฉัยแต่ว่าเขาไม่ยอมไปแล้วก็มี
ค่ะ
มีอาการขัดขืนอันนี้ก็ตามพรบสุขภาพจิตนี้เขาก็ระบุว่าให้เจ้าหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ ใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองเข้าไปบังคับหรือแม้แต่ ด้วยด้วยกระบวนการต่างๆที่ที่ไม่เป็นอันตรายต่อต่อผู้ป่วยนะครับเพื่อพาไปรักษาเช่นว่า เป็นไปได้พูดตรงๆเช่นว่าบางทีตำรวจต้องมาที่บ้านแล้วก็อาจจะต้องจับ เรียกว่าร่วมกันจับแล้วก็มัดมือมัดเท้า <laughs> อะไรต่างๆบางครั้งเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนไข้ไม่ยอม ไม่ยอมไปจริงๆบังคับกันถึงขนาดนั้นก็แล้วพาขึ้นรถไปแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลเพื่อให้ให้ได้รับการวินิจฉัยแล้วก็รักษาและในกรณีถ้าเผื่อว่าแพทย์ที่โรงพยาบาลเห็นว่าอาการ
ค่ะ
ของผู้ป่วยเนี่ยวุ่นวายจริงควบคุมตัวเองไม่ได้อาจจะเป็นอันตรายก็อาจจะต้อง รับผู้ป่วยนั้นไว้เป็นผู้ป่วยในเพื่อให้รับการรักษาจนกว่าจะสงบขึ้นนะครับอันนั้นก็เป็นเป็นกระบวนการที่มันมีอยู่ตามกฎหมายครับที่ระบุเอาไว้โดยไม่การที่ บังคับพาไปพาตัวไปเนี่ย ก่อนนี้หน้านี้ที่ไม่ไม่มีพรบนี้ก็อาจจะไม่มีใครอยากยุ่งด้วยเพราะกลัวจะถูกฟ้องร้องที่หลังว่าเป็นการอะไรเป็นการละเมิดสิทธิ์ของเขาหรืออะไรต่ออะไรต่างๆอยู่ๆก็มาจับเขาไป
ค่ะ
โรงพยาบาลมาจับเขาอะไรต่างๆเขาไม่เป็นอะไรสักหน่อยเขาไม่ได้ป่วยหรือเขาจะอ้างไปต่างๆนานาแต่ว่าถ้า ที่มีพรบนี้แล้วก็ พรบนี้ก็จะปกป้องคนที่ทำหน้าที่นี้ในการนำผู้ป่วยไปนะครับว่า ไม่ไม่ต้อง ในเรื่องของการถูกฟ้องร้องอะไรต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไปถึงแล้วก็พิสูจน์ได้จริงๆว่า คนคนนั้นป่วยจริงแล้วก็มีอาการที่อาจจะจำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาถ้าปล่อยไว้ก็จะเป็นอันตร อันตรายต่อตัวเองหรือผู้ป่วยอะไรต่างๆนะครับอันนี้มันก็มี
อ๋อ
มีอยู่ครับ
ค่ะ ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยจะมี พรบ หนึ่งซึ่งได้
ครับ
ได้ ได้ออกมาเพื่อที่จะเหมือนกับว่าแก้ไขปัญหา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำผู้ป่วยที่จิตเวชไป
ครับ
ไปทำการรักษา แล้วก็เป็นการ
ครับ
อย่างที่คุณหมอเล่า ก็คือว่าจะมี พรบ ตัวหนึ่งเนี่ยที่ระบุว่าให้ เอ่อ เจ้าหน้าที่รัฐ พนักงานรัฐ เอ่อ หรือผู้ที่ได้รับอำนาจจากรัฐ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เอ่อ ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะ
จะนะ ครับ
เอ่อ
ใช่ครับใช่
เอ่อ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ใช่ไหมคะ เพราะว่า เอ่ออย่างบางทีสมัยก่อนก็จะกลัวว่าเวลาเมื่อเข้าไปนำตัวผู้ป่วยเนี่ย
ครับ
จะนำไปสถานพยาบาลต่าง ๆ ก็จะมีข้อร้องเรียน เอ่อ สมัยก่อนใช่ไหมคะ
บางทีจะมาร้องเรียนข้างหลังนะภายหลังนะครับ
อืมค่ะ
ว่า มาบังคับฉันฉัน อะไรมาละเมิดสิทธิ์ฉัน
อา
นะครับ
ใช่ ๆจะมีจะมีในส่วน
รวมทั้งอีกอันนึงคือคืออันนี้บางทีมันไม่ใช่แต่ผู้ป่วยบางครั้งตัวญาติเองของผู้ป่วยก็ไม่ยอมรับ นะครับก็ เห็นไม่ยอมรับให้ไม่ยอมให้ให้พาไปรักษา จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ก็มีนะครับที่เจอแต่ว่าในขณะเดียวกันคนละแวกบ้านก็รู้ว่าคนคนนี้เนี่ยเขาป่วยแน่เพียงแต่ว่าคนในบ้านแค่ปกป้องเอ่อไม่ยอมพาไปรักษาแล้วพอจะมีคนพาไปก็
อ๋อ
ก็โกรธก็ไม่ยอมรับอะไรต่างๆก็อาจจะมาฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ได้แต่อันนี้เมื่อ ในกรณีนี้ถ้าเมื่อไปนำไปแล้วแล้วทางแพทย์ก็วินิจฉัยว่าเขาป่วยจริงอันนี้ก็การฟ้องร้องอะไรต่างๆก็จะไม่มีผลนะครับก็จะปกป้องคนที่ที่ดำเนินการอย่างนี้นะเพื่อความสงบสุขของชุมชนด้วย
ค่ะ โอ้
และเพื่อประโยชน์ของผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ อันนี้ดิฉันคิดว่าสำ สำคัญมาก ๆ ที่คุณหมอธนูนะคะ ได้ ได้ให้ข้อแนะนำกับเรา ไม่ว่าจะเป็นว่าบทบาทของครอบครัวและชุมชนเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง ถ้าเกิดว่าในบ้านของเรามีผู้ป่วยจิตเวช การที่จะ เอ่อ คนในครอบครัวเนี่ยจะต้องรู้เลยว่า อ๋อ คนนี้นะเป็นผู้ป่วยจิตเวชนะ ที่เขาจะต้องรับประทานยา ที่เขาต้องไปพบแพทย์เพื่อดูอาการตลอด อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ครอบครัวเองก็ต้องดูแลในเรื่องของความต่อเนื่องในการรักษา แต่คุณหมอเองก็บอกว่าจริงๆหลายๆครอบครัวก็ประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นความพร้อมด้านเศรษฐกิจต่างๆนานาชุมชนเองก็มีบทบาทเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เพื่อนบ้านไปจนถึงผู้นำชุมชนต่างๆนะคะเมื่อทราบว่าในชุมชนของเราในหมู่บ้านของเรา
ครับ
นะมีผู้ป่วยที่เป็นจิตเวชอยู่เนี่ยค่ะก็อาจจะต้องช่วยกันในการที่จะดูแลนะคะสอบถามสื่อสารหรือแม้แต่การช่วยเหลือในการนำพาไป เอ่อนำพาผู้ป่วยนะคะที่อยู่ในการดูแลของเราในชุมชนเนี่ยไปพบแพทย์รับการรักษาอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็เพื่อตัวผู้ป่วยครอบครัวแล้วก็เพื่อชุมชนเองด้วยวันนี้นะคะก็ต้องเอ่อขอขอบคุณนะคะนายแพทย์ธนูชาติธนานนท์นายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและกรรมการของสมาคมสุขภาพจิตแห่งประเทศไทยที่มาให้ข้อมูลกับเราและคุณหมอได้พูดแล้วว่านะคะว่าเอ่อมีพรบตัวนึงเนี่ยออกมาเพื่อทำการคุ้มครองบุคลากรหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่จะไปดูแลที่จะไปนำตัวผู้ป่วยเนี่ยจากบ้านหรือในชุมชนเนี่ยมาทำการรักษานะคะอันนี้ก็จะเป็นความสบายใจอย่างหนึ่งที่ผู้ฟังที่ฟังตั้งตรงนี้แล้วบอกอ๋อโอเคถ้าเกิดมีแบบนี้เราก็เอ่อถ้าเกิดว่าเราแน่ใจว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ป่วยจริงนะคะก็จะเป็นการปกป้องเพื่อไม่ให้เกิดการร้องเรียนหรือปัญหาตามมาในภายหลังด้วยนะคะก็
ครับ ครับ ครับ
เอ่อเป็นประโยชน์อย่างมากเลยสำหรับข้อมูลในวันนี้และเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกับคุณหมอธนูนะคะเป็นประจำในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนและในสัปดาห์ต่อๆไปก็จะได้พบกับวิทยากรซึ่งเป็นนักจิตวิทยาเชี่ยวชาญที่จะมาพูดคุยกันในรายการสุขภาพจิตน่ารู้ทุกวันอังคารวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการสุขภาพจิตน่ารู้ค่ะดิฉันสุจิราโลหะทัศน์และท่านวิทยากรนายแพทย์ธนูชาติธนานนท์วันนี้ต้องลาคุณผู้ฟังไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ